กะในเมื่อเฮาเอากล้วยให้กินแล้วบ่กินเนาะจ้าทาสนกอย่างเลาๆก็ต้องหาอย่างอื่นมาเสริมให้ลูกกินเนาะจ้า เอฟ ซี
มีลูกๆบ้านใดเป็นคือกันกับมารวยบ่จ้า
บ่ว่าสิอายุหลายปานใดก็ยังติดลูกป้อนอยู่นั่นแหมจ้า มารวยก็อายุห้าปีแล้วล่ะจ้า แต่ว่าก็ยังต้องป้อนเสริมอยู่ทุกมื้อแหมจ้า เอฟ ซี ตื่นเช้าขึ้นบ่ว่าแม่จะหาแนวกินเป็นตาแซ่บมาให้ปานใดนั่นบ่จ้า มารวยก็กินแค่น้อยเดียวนั่นล่ะจ้า แล้วก็มาถากดดันแม่กินลูกป้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ทันแล้ว
ในเมื่อมารวยเลือกกินแบบนี้นั่นบ่จ้า แม่ๆอย่างเฮาเฮาก็ย้านลูกขาดสารอาหารหรือว่าสารอาหารบ่เพียงพอเนาะจ้าก็เลยจำเป็นต้องมีวิตามินเสริมสำหรับนกมาบำรุงจักหน่อยจ้ามื้อนี้ก็สิผสมน้ำมันมิกออยล์แล้วก็แคลเซียมนกคือเก่าเด้อจ้าก็สิผสมลงไปในลูกป้อนแบบนี้เลยเด้อจ้าแต่ว่าต้องรอให้ลูกป้อนเย็นก่อนเด้อจ้าค่อยผสมเดี๋ยววิตามินของน้องสิละลายไปในความร้อนนั่นแม่จ้าเอ้าบาดนี้อาหารของเฮาก็เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ามารวยก็มาถากินละเด้มาเด้อจ้ามาเด้อเลขเข้ามามาเบิ่งเฒ่าทารกกินลูกป้อนเด้อจ้าบาดที่นี่เอ้าสารภาพมาซะดีๆจ้ามีไผยังกินลูกป้อนแบบมารวยบ่เอ้าของมารวยก็ป้อนเสริมมื้อละยี่สิบซีซีถึงสามสิบซีซีเด้อจ้าก็แล้วแต่มื้อใดแม่มือหนักมือเบานั่นแม่จ้า เอฟ ซี ก็กินตามมีตามเกิดตามสะดวกคือเก่าหั่นล่ะเนาะจ้ากินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องทำความสะอาดกันจักหน่อยเนาะจ้าทำความสะอาดแนวใดวะติ เอฟ ซี ก็สิว่าก็นี่แล้วจ้าก็เช็ดปากจักหน่อยพอบ่สกปรกพอบ่ซกมกเนาะจ้า